ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกท่านครับ ครับ ตอนนี้เรามาอยู่กับโรงเรียน
ค่ะ บ้านดอนชมพู
มาดอนชมพู
บ้านดอน
สังฆ
ครับ
ชมพู
ประชานุเคราะห์ค่ะ
ที่ถนน มิตรภาพ
ติดถนน
ติดค่ะ
ใช่ครับ
ถ้า
มิตรภาพ
ครูติดถนนมิตรภาพ
มาจากดอนหวายดอนหวายก็อยู่ขวามือรั้วสีชมพูยาวเหยียด
ค่ะ
ถ้ามาจากพี่มายตลาดแคก็อยู่ซ้ายมือตรงข้ามก็วัดดอนชมพูเนาะ
ซ้ายมือ ใช่ค่ะถูกต้องค่ะ
รั้วรั้วคนละฝั่งเอยทางเขาคนละฝั่งเพราะฉะนั้นก็ตอนนี้มาดูว่าการเตรียมงานว่าเตรียมไปถึงไหนแล้วพร้อมจะจะวิ่งไหมวันนี้วันที่ 26 มีนา67 เราจะวิ่งวันที่
สามสิบเอ็ดมีนา
สามสิบเอ็ดครับ
31 มีนา
ค่ะ จ้ะ
ใช่ครับ
ตรงกับวันอะไรเสาร์อาทิตย์
วันอาทิตย์
วันอาทิตย์
วัน
วัน
ค่ะวัน
อาทิตย์ครับ
อาทิตย์วิ่งออกชั่วโมงตอน
อาทิตย์ เอ่อ
ตีห้าครึ่ง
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 ควรจะมาสักตีห้าอย่างอย่างต่ำ
ใช่
ตีสี่ก็ได้เนาะ
ค่ะตีสี่ตีสี่สี่สิบห้าเพราะว่าเราต้องมาเช็คไอ้นี่อีก
อ่า ตอนเช้าอ่าสมมติมาถึงตีห้าตีสี่มาเอ่อมาทำไอดึง
อันดับแรกเราจะต้องมาจุดเช็ค
มาลงทะเบียน
เช็คอิน
อินใช่ค่ะจุดเช็คอินเช็คว่าจำนวนคนวิ่งน่ะมาตรงตามรายชื่อที่เรามีไหม
อ่าหลังจากนั้น
ค่ะแล้วเขาจะมีสติกเกอร์ติดให้หรือว่าจะเป็นปากกาเมจิก
อ่าก็จะได้รับเสือ
ใช่ค่ะ
ถ้ามาเอาเสือวันนั้นได้ไหม
ได้ค่ะหน้างานใช่
อ่าเอาเสือธรรมดามาก่อนเราก็เปลี่ยนเสือเนาะเปลี่ยนเสือนี่เราก็ได้รับอะไรก็เรียกอะไร
ค่ะ
บี
บีบบีบ
บีบอ่าหมายเลขเนาะ
ใช่ค่ะ
มีบีบ
F F คือมาจากอะไร fun run
ไม่ใช่ค่ะ
ฟันลัน
เอ่อ
F จะเป็น
วิ่งระยะ
F จะเป็น
เออ
female ค่ะ
ผู้ชาย
ผู้โอ้
อ๋อ
ใช่
female เพื่อผู้ชาย
ใช่ค่ะ อันนี้จะเป็น
M ก็จะเป็น
M M ผู้
มินิ
ผู้หญิง
หญิง
ใช่ค่ะ M
ฟันลันเป็น
แต่ก็ไส้คนละต่างกันเนาะแต่ก็มีมีให้ทุกคนเลยใช่ไหม
ค่ะ M จะเป็นมินิ
มีทุก
ใช่
ใช่ค่ะ
คนครับ
อ๋อ M คือ male เนี่ย female นะครับ
มีทุกคนใช่เขาสลันมาของเขาในระบบ
อันนี้จะเป็นมินิค่ะ
เอา mini mini จักโล
ใช่ มินิสิบกิโลสิบกิโลครึ่งค่ะ
มินิสิบกิโล สิบจุดห้ากิโล
เรา fun run จักโล
fun run ห้ากิโล
ห้าโลมีมากกว่ามีกว่ามากกว่ามินิไหม
ห้าโลครึ่ง
ไม่มีค่ะแต่ว่ามินิน่ะจะมีอยู่หกรุ่น
ไม่มี
อ๋อโอเค
แยกชายหญิงค่ะ
อ่าอันนั้นก็ว่ากันอีกทีตอนนี้ก็มีถ้วยรางวัลให้
มีค่ะ
ใช่
อ่าเดี๋ยวก่อนพอมาถึงปุ๊บก็มาเช็คลงทะเบียนแล้วก็มารับบีบ
มีทุกรุ่น ใช่ค่ะ
แล้วก็มารับเสือแต่ถ้ามาก่อนก็ได้
ใช่
วันพรุ่งนี้ตอนนี้เสือทยอยมองครับตะกล้องนี่นี่เตรียมไว้ให้ครับ
ได้
เตรียมคอยก็มาก็อาคารที่อยู่หลังตะทงกันเนาะ
ใช่
ใช่ค่ะ
ชั้นเดียวเนาะมาหลังตะทงชั้นเดียวเนี่ยตะพุ่งขอมาแล้วครับทีนี้ก็ต้องมาเช็ค
ใช่ค่ะค่ะเราตรง
หรือมาเอาวันพรุ่งนี้ก็ได้พรุ่งนี้วันที่ 27มีนาคม67เนาะ
ค่ะ
ก็มาเอาก็ฝ่ายทะเบียนมาจะเช้าไหมแล้วก็มามารับเสือเลย
มาเอาได้ ค่ะมารับเสือ
ต้องเอาอะไรมาไหมต้องเอาใบจองใบอะไรไหมหรือบอกเลขประชาชนก็เห็น หรือจะบอกอะไรก็เห็นเลยใช่ไหมต้องมีชื่ออยู่ใช่ไหม
บอก
บอกชื่อ
ใช่ค่ะเรามีชื่อในระบบของเรา
อ่าถ้าเกิดยังไม่ได้สมัครสมัครได้ไหม
สมัครได้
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 เลยค่ะจนถึงวัน
อ้าว
หน้างาน
งาน
ถ้า
ได้ครับ
หน้างานได้
รุ่นธรรมดารุ่นอะไรก็เล่น fun run จักบาท
วันละสาม
fun run
ผู้ชาย
ร้อยบาท
สามร้อยบาท
สามร้อยบาท
ใช่
ค่ะ
แล้วรุ่นอะไรมินิมาราธอนจักบาทสิบโล
มินิ สี่ร้อยบาท
สี่ร้อยบาทแต่ถ้าเป็น
สี่ร้อยบาทได้
VIP ก็
หนึ่งพัน
หนึ่งพันบาท
หนึ่งพันบาทครับ
VIP อ่าอันนั้นเลยแต่ผู้รักผู้ใหญ่เนาะอันนี้เราก็ได้
ใช่ค่ะ
จะได้เสื้อจะได้
เสือ
ไอเสื้อคอกลมค่ะ
เสื้อคอกลมค่ะ
เสือคอกลม
แล้วก็เหรียญหนึ่งเหรียญ
คอกลมเหรียญหนึ่งเหรียญ
ได้เหรียญหนึ่งเหรียญ
ใช่ค่ะ
ถึงไม่ถึงอะไรนะ
fun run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  ก็ได้มินิก็ได้
ใช่ มินิก็ได้
มินิก็ได้ แต่ถ้าเกิดเดินเข้าไม่ถึงก็ให้เขาไหม
ให้ค่ะ
ให้
เพราะว่าเขา เขาเขาลงทะเบียนแล้วเนาะ
ใช่
ค่ะ
ผมก็เดินไปสักสามสิบกิโลเมตรโอ้เจ็บขา
ค่ะ
ได้ค่ะ
เราก็ให้เขาเนาะโอเคอ่า
ค่ะ เพราะว่าเราเราจะมีพวกรถพยาบาลอ่ะ คอยอยู่ตรงนู้นระหว่างทาง
โอเคครับ
เรายังมีนั่นอีกเนาะการวิ่งแฟนตาซีด้วยครับ
มีช่วย
คืออายครับเป็นสิ่งเหมือน
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
จะซี
แฟนซีก็
แต่งชุดแฟนซีมาวิ่ง
ใส่ชุดแฟนซีสไปเดอร์แมนเอยชุดดำดง
เนี่ย
เซเลอร์มูน
เอยอะไรพวกเนี้ยค่ะเซเลอร์มูนนี่ใส่มาได้
ครับ
เรามีถ้วยถ้วยรางวัลอันใหญ่ให้ค่ะ
มีถ้วยรางวัล
คือแต่งว่าแต่งตัวประหลาดประหลาด
ใช่
ใช่ค่ะ
จะว่างั้นก็ได้ค่ะอาจารย์
ใช่ครับ
เนาะ
อาจารย์แต่งมาก็ได้ค่ะ
แบบจะเงาะก็ได้เนาะ
ใช่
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 ค่ะใช่
ค่ะ
ผีเสือสมุทรอะไรก็ได้เนาะ
ใช่
ใช่
ใช่แต่งตัวมาได้
ครับ
ของแท้ของแท้ครับ
มีถ้วยแฟนซีให้ด้วย
มีถ้วยแฟนซี
มีถั่วที่จ้าโอเคครับต้องเต้นไปเลยเราเต้นเหนื่อยไปเนาะอ่าวันนี้ก็แต่ความหมายคือถ้ามายังไม่สมัคร
ใช่
สามารถสมัครเพิ่มได้ไหม
ได้ค่ะสมัครเพิ่มได้
ได้ จนถึงวันงานค่ะ
จนถึงวันงานหนางานก็ยังสมัครได้
จนถึงวันนางานจ้ะเนี่ย
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะสามสิบเอ็ดก็สมัครได้
ถ้ามดเผื่อเสือมดก่อนก็วิ่งไม่เป็นไร ก็เอาเอาเหรียญเอา
ค่ะ เอาเหรียญถ้าได้ได้รางวัลถ้วยก็รับถ้วยไปเลยรับเหรียญไปด้วยแล้วก็เสื้อก็ส่ง
โอเค ใช่ไหม
ใช่
ตามหลังมาได้
เสือถ้ามดก่อนก็แล้วไป อันนี้เราเสือเราสั่งมาพร้อมแค่เสือหรือว่าสั่งสั่งมาโอเวอร์เกินมานิดนึง
ใช่
เราก็สั่งมาเผื่อ
สั่งมาเผื่อค่ะใช่
สั่งมาเผื่อเนาะโอเคครับตอนนี้ก็ไปถึงก็คงละเอียดนะเนาะมาเพิ่มได้แล้วก็มามารับเสือตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไป
ค่ะ
เวลาทำการช่วงสองสามโมงจนถึงสักสามโมงเย็น
สามโมงสามโมงเช้าถึงสามโมงเย็น
ตอนนี้ผมตอนนี้สามโมงเย็นแล้วครับ
ค่ะ
จะจะสี่โมงแล้วครับเขาจะปิดโมงประตูผมเห็นชะโงกดู
สามโมงยี่สิบ
ผมก็เรียกตะโกนนะอาจารย์อยู่ไหมเอาบอกผมยังอยู่ครับ
ทางเรามีอาหารให้นะคะ
มีอาหารตอนเช้าน้ำเต้าหู้ปลาท่องโก
ใช่ โอ้ เยอะมากเป็นสอง
เยอะมากเลยครับ
กระเพาะปลา
กิโลร้านร้านให้อะค่ะอาหาร
อะไร อาหารได้สองกิโล
โอ้โหมีทุกอย่าง
มีกระเพาะ มีกระเพาะปลาข้าวต้มก็มี
จะเอากี่ล้านนะคะสิบล้านสิบเอ็ดล้านสิบสองล้านสิบหกล้านหนู
แสดงว่าสปอนเซอร์จากพี่น้องในชาวบ้านหรือ
ใช่ค่ะสปอนเซอร์สปอนเซอร์ก็เยอะ
อ๋อโอเคครับ โอเคครับวันนี้ก็เชิญชวนพี่น้องอ่าตอนนี้อยู่กับคุณครูแล้วครับ
ครูแอมค่ะ
ครูแอม
คุณตามครับ
ครูตาม
ไปกิมลังค่ะ
อ่ากินบ้างมาใกล้ๆอ่ะมามาโฆษณาหน่อยอ่ะเพิ่มเติมอะไรส่วนตุกเชิญชวนอ่ะไออ่ะการเตรียมตัวยังไงอ่ะบอกมาพี่น้องเองคุณเตรียมตัวยังไงอ่ะมองกล้องมองกล้องมองกล้องนี่
อ่ะ เตรียมเตรียมเตรียมตัวมาวิ่งเหรอคะ
จ้าอ่ะ
อ่าเตรียมตัววิ่งก็พักผ่อนให้เต็มที่ดื่มน้ำมาเยอะๆนะคะแล้วก็ทางเราเนี่ยมีแตงโมที่ทำให้ร่างกายเราเนี่ยชุ่มฉ่ำจากการเสียเหงื่อมาได้เรามารับได้ที่โรงเรียนของเรานะคะ
นะ
มีน้ำดื่ม
อ่าครูนง
น้ำดื่ม
บริการ
ครูครูอะไรครับ
ครับ ครับคุณตามนะครับครับไงก็
ครูตาม
เชิญชวนทุกท่านนะครับมาวิ่งด้วยกันนะครับเอ่อสำหรับเงินในครั้งนี้นะครับก็
อืม
นะครับเป็นการกุศลนะครับก็จะนำมาสมทบทุนนะครับ แล้วก็เอ่อนำมาปรับปรุงหรือสร้างโรงอาหารให้กับนักเรียนโรงเรียนบ้านดอนชมพูสังฆประชานุเคราะห์นะครับ
สร้าง
ให้ลูกๆนักเรียนของเรานะครับได้มีโรงอาหารใช้นะครับที่มีคุณภาพนะครับ
อ่ะคุณครูแอมชื่ออะไร
กิมค่ะกิมล้าง
ไม่กินค่ะ
กิมลังครับเชิญครับคุยคุย
ค่ะ เลยอะไรดี
คุยอะไรเอ่อมาเพิ่มเติมได้น้ำดื่มมี
น้ำดื่มได้เนาะ
อ๋อ
บริการอะไรยัง
น้ำดื่มบริการ
เรามีน้ำดื่มให้บริการค่ะ
ไง
ระหว่างทาง
สามจุดระหว่างทางสามจุดค่ะ
ใช่ ระหว่างทาง
มี ทุกช่วงทุกช่วงค่ะ
เนี่ย
จุด
แล้ว
ทุกช่วง
มีรถพยาบาลวิ่งตาม
แล้วก็มี มีรถ
มีมีรถ
ครับ
พยาบาลค่ะ แล้วก็มีตำรวจ
พยาบาลมีตำรวจ
ตำรวจดา
มีตำรวจ มีรถพยาบาลแล้วก็มีพวก
มาอำนวยความสะดวกให้เราค่ะ
มูลนิธิฮุกอะค่ะ
ใช่ครับ
อ๋อ
ใช่มีอำนวยความสะดวก
คอยเก็บ แบบเก็บเข่งมากันโยนขึ้นรถเลยอะไรประมาณนี้
อ่าใช่ครับ
มาบอกเอ้าไม่ไหวแล้วเนี่ยไม่ไหวแล้ว
มีอาหารมีโรงทานให้
ครับ แล้วก็จะ
ใช่
บริการ
เก็บไปเลยเนาะ
เราก็จะเก็บไปเลย
ครับ
สุดท้ายเส้นทาง
เส้นทาง
ตอนนี้มิตรภาพอยู่ข้างหลังผมนะครับเส้นทางวิ่งจากมาถึงปั๊บก็จะออกกำลังกายกันไหม
ค่ะค่ะ
ใช่ค่ะเราจะวอร์ม
ใช่ครับ
warm
ร่างกาย
แอโรบิก
อ๋อ
warm warm warm
ก่อนครับแอโรบิก
สาม
โดย
ก่อนครับ
สี่
รพสต
ใช่
อะไรนะตอนชมพูเนาะ
ใช่ค่ะ
รถชมพูครับ
ครูเอ่อหมอ
หมอจาก
หมอหมอจักร
รพสตค่ะจะพา
หมออะไรหมอฟันเนี่ย ไม่รู้จักหมออะไรอ่ะแต่นี่ก็พอ
ใช่ค่ะ
หมอหน่วยมา
ออกกำลังกายปุ๊บเราจะวิ่งออกเส้นไหนครับ ไปทางนี้หรือข้างหลังโรงเรียน
ข้างหลังเนาะ
เออเราจะวิ่งอ้อมไปด้านหลังโรงเรียนนะครับไปที่บึงสำโรงนะ
ด้านหลังโรงเรียน
ถึงสำโรง
ครับ ต่อจากบึงสำโรงก็จะไปกลับตัวนะครับ 10 กิโลนะครับ ก็คือมินิมาราธอนนะครับ ไปกลับตัวที่หน้าโรงเรียนบ้านเพชรนะครับ แล้วก็กลับมาอ้อมบึงสำโรงเข้าโรงเรียนบ้านดอนชมพูครับ
อ๋อ ไปข้างหลังเรียนจะมีทางวิ่งไปบึงใหญ่สำโรง
ใช่ครับ
ใช่ค่ะใช่
แล้วก็อันพูดถึงสิบกิโลก็วิ่งไป
วิ่งตรงไปบ้านเพชร
บานเพชรบานเพชรก็วิ่งกลับคืน
จ้ะ
ครับ
ค่ะ
เส้นเก่าใช่ไหม
กลับขึ้นมาครับ
กลับขึ้นมา
แล้วก็อ้อมแล้วก็มาโรงเรียน
มาเข้า
ใช่ค่ะ
สิบโล
โรงเรียนครับใช่ครับ
เข้าโรงเรียนสิบโล
อาจจะเป็น fun run ล่ะ
วันนั้น
ต้องไปบ้านเพชรไหมหรือแค่ขนาดนี้ครับ
ถ้าฟารันไม่ต้องไปถึงบ้านเพชรครับ
ไปแค่ถึงสำโรงไหม
ไปแค่ถึงบึงสำโรงครับ
มันสำโรงแล้วก็
ห้าโลสองโลครึ่งกลับมาอีกสองโลครึ่งเป็นห้าโลพอดีใช่ไหม
ครับแล้วก็ ครับ ครับ
ใช่
อันนี้
ใช่ครับ
ใช่ใช่
อันนี้วิเคราะห์จาก
ใช่ค่ะ
ใช่ใช่
ลูกกลาง
ใช่ใช่อาจารย์ใช่
นี่ครูพูดนี่แหละครับ
นี่ก็มั่วๆอ้าวถูกเลยไงอ่ะเชิญชวนพี่น้องมาหญิง
ก็ เรา
มาเตรียมร่างกาย
ชิงถ้วยรางวัลนะคะชิงถ้วยรางวัลของ
เนาะ เออถือถวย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 รางวัล
ในอำเภอ
ถ้วยของนายอำเภอกับท่านสสสมเกียรติ
ท่านจะมาทำไมวันนั้น
มาค่ะมามามาทั้ง
มาค่ะ
โอ้
สองคนเลยแล้วก็
ท่านมาเปิดงาน
งานใหญ่เลยเนาะงานใหญ่เนาะ
จะมีเอ่อผู้อำนวยการของสพปนมหนึ่ง
เอามาแล้วนี่
มาค่ะมาหมด
ใช่ค่ะ
รองหรือพ่อเลย
ด็อกเตอร์
ทั้งผอทั้งรองค่ะ
พออะไรที่ชื่ออะไรผมลืม
ดอกเตอรกิติพงษ์ดวง
อ๋อ
เออ
พิมาย
อ่าดรใช่ค่ะมา
กิติพงศ์ดูพมายโอ้แกขาขาเล่นกีฬาอยู่เนาะ
ครับ
ไปโนนสูงนี่แกมาประจำเออก็ขอบคุณท่าน
ค่ะ ใช่ค่ะนี่แกก็มาแล้วก็ชิงถ้วย
ไอการสนับสนุนเนาะเห็นมันก่อน ทางครูบาอาจารย์วิ่งไปตามอะไรอ่าหน่วยงานต่างๆ ไปช่วยขายบงขายบัตรขายเสือใช่ไหม
ค่ะ ใช่ค่ะใช่ใช่ค่ะ
ใช่ไหม เออตอนนี้ถามตรงถ้าภาพรวมทั้งหมดได้ได้ยอดจากคนรวมๆแหละพอนับได้ไหม
สองร้อยสี่สิบ
สองร้อยสี่สิบก็เต็มสนามฟุตบอลพอดี
ใช่
อันอันนี้แค่ที่ในระบบนะคะ
นะ ในระบบ
ใช่แต่ข้างนอกอะที่เขามาเนี่ยเรายังไม่ได้นับ
ครับ
เรานับในระบบก่อนค่ะอาจารย์
อ๋อโอเคครับ ก็เชิญชวนพี่น้องมาเพิ่มเติมได้
มีอันเดียวสองสามสาม
อ่ะขอเบอร์โทรศัพท์ครับ โรงเรียนบ้านดอนชมพูอ่ะเบอร์ส่วนตัวก็ได้เบอร์โทรศัพท์ก็ได้อ่ะ
เบอร์โทรคุณแม่ จำไม่ได้
จำไม่ได้
จำเบอร์โรงเรียนไม่ได้เนี่ย
เบอร์อะไรพี่แอม
เอาขอขอดูนี่ขอดูนี่
นี่นี่นี่
นี่นี่อ่ะอ่ะนายนายลองดู
นี่
เบอร์ผอ
มีไหมเบอร์พอเลย
อันนี้เบอร์เบอร์โรงเรียนมีไหมลูกอ่ะพอดก่อนครับ
อ่ะ
เบอร์
ศูนย์เก้าสามค่ะ
ศูนย์เก้าสาม
สามสองแปดค่ะ
สามสองแปด
ศูนย์ศูนย์แปดเจ็ดค่ะ
ศูนย์ศูนย์แปดเจ็ด
ครับ
ค่ะ
อันนี้เบอร์ใครครับ
อันนี้เบอร์ผอสิริวิมลไผ่สุภาผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านดอนชมพูค่ะ
อ๋อแกรับโทรศัพท์เองเลย
ใช่ค่ะรับ
ใช่ครับ
รันงานเองเลย
โดยตรงใช่ค่ะรันงานเองทุกอย่าง
โอเคครับ แต่ระเบอร์น้องน้องจามล่ะเผื่อเขาโทรมาพอไม่อยู่เขาติดธุระ
ครับ ครับถ้าในกรณีที่ผอมาอยู่ก็ติดต่อเบอร์ผมได้นะครับ 092 ครับ 451 5899 ครูตามครับ
ติดตามครับวันนี้ก็ โอ้ ข้อมูลคงจะครบถ้วนเนาะพรุ่งนี้มารับเสือได้
ใช่ค่ะมารับเสื้อได้
แล้วก็เช้า จนเย็น โอเคเนาะ
ค่ะ
ครับหมด
มดค่ะ
ครับผมครับสวัสดีครับ
ครับครับขอบพระคุณอย่างสูงครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
มาวิ่งเด้อพี่น้องเอง